ดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมโอชนะจนได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลามาให้ชม รายการแรกนี่เป็น พระกิ่งชินบัญชรเศรษฐีนะครับซึ่งได้ต้นแบบแม่พิมพ์มาจากพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่จังหวัดระยองแล้วก็ยังได้ชนวนของพระกิ่งชินบัญชรจากอาจารย์ ชินพรสุขสถิตนะครับซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมมอบให้มาเป็นมวลสาร นะครับหลักๆแล้วพระกิ่ง ชินบัญชรเศรษฐีนะครับของหลวงปู่พระมหาศิลารุ่นนี้เนี่ยทำการ หล่อ ที่โรงหล่อเดียวกัน กับพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อเนี่ยเป็นนวโลหะ นะครับวรรณะก็จะออก ค้ำๆดำๆแบบนี้นะครับซึ่งมีความเข้มขลังมาก องค์นี้เป็นก้นเงิน นะครับ หายากมากนะครับแล้วก็จำนวนการจัดสร้างนี่น้อย บริเวณใต้ฐาน ของพระกิ่งนะครับมีโค้ดสอสลา แล้วก็ดอกจันทั้งสองฝั่งมีคำว่าชินบัญชรนะครับตอกรันนัมเบอร์ทุกองค์ เป็นพระกิ่งที่ดูมีความเข้มขลังมากนะครับแล้วก็ยังได้รับการปลุกเสกจากองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทด้วย ถือว่าเป็นพระที่ น่าใช้มากๆเลยนะครับ และวันนี้ก็ยังนะครับ มีรายการอื่นๆมาด้วยนะครับนั่นก็คือพระชัยวัฒน์ชินบัญชรเศรษฐี นะครับเป็นเนื้อนวโลหะเช่นกัน ลักษณะก็จะคล้ายกันกับพระชัยวัฒน์ของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่เหมือนกันนะครับ ลักษณะรูปทรงขนาด นะครับเล็กกระทัดรัดน่าใช้มากนะครับมีโค้ด ที่ด้านหลัง เป็นโค้ด หยดน้ำ ครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับดูมีความเข้มขลังมาก ต่อไปก็จะเป็นพระหลักๆของหลวงปู่เลยนะครับสำหรับ ชัยวัฒน์ชินบัญชร เศรษฐีแล้วก็พระกิ่งชินบัญชรเศรษฐีนั่นเอง วันนี้มีมา5 องค์นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะ ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนะครับใต้ฐานองค์พระจะต่อโค้ดทุกองค์ นะครับจำนวนการจัดสร้าง น้อยนะครับเนื้อนวโลหะน่าจะราวๆ 2,000 องค์นะครับ สำหรับ พระชัยวัฒน์ ชินบัญชร นะครับต่อไปเนี่ยเป็นเหรียญหล่อ จักรพรรดินะครับซึ่ง จัดสร้างเพื่อ หาทุนทรัพย์นะครับ ปัจจัยซื้อรถโรงพยาบาลนะครับ ให้โรงพยาบาล ซึ่ง ถือว่าเป็นรายการร่วมทำบุญที่น่าใช้มากนะครับ น่าร่วมทำบุญมาก ลักษณะนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิบนบัลลังก์นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะมีพญานาค มีหลายเนื้อนะครับ ที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็นเนื้อทองแดง พระ หล่อจักรพรรดินะครับ ราคาจองเนี่ยแพงมากนะครับ อย่างเหรียญ หล่อที่เป็นทองแดงราคา600นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้น ถือว่าราคาจองพระรุ่นนี้เนี่ยแพงมาก เพราะว่า เหรียญหล่อเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากนะครับ แล้วก็สร้างน้อย องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อชนวน นะครับ อย่างเนื้อชนวนเนี่ย น่าจะใช้แจกในพิธีนะครับ ดูมีความสวยงามในแบบลักษณะของเหรียญหล่อนะครับ บริเวณสังฆติหลวงปู่เนี่ยจะต่อโค้ดสอสลา ดูมีความเข้มขลังมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยลงเป็นพระคาถาอุอะมะนะแล้วก็อุณาโลม แล้วก็มีจักร ก็จะมีตากงจักรด้วย นี่เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ก็คือรวมเอามวลสารศักดิ์สิทธิ์โลหะต่างๆ องค์นี้นี่พิเศษนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัด เนื้อเมฆพัดเนี่ยเป็นรายการวัตถุมงคลที่ค่อนข้างหายากนะครับ เพราะการจัดสร้าง และการ สร้างเนื้อหามวลสารไม่ว่าจะเป็นเมฆพัดเมฆสิทธิ์เนี่ยจะค่อนข้างหายาก ซึ่ง โดยปกติแล้วอย่างเนื้อนวโลหะนะครับเป็นการรวมเอาโลหะทั้ง9ชนิดเข้าด้วยกัน แต่เนื้อเมฆพัดเนี่ยจะต้องรวมเอาโลหะต่างๆ แล้วก็มีการใช้คาถาอาคม แล้วก็มีการซัดว่านยาต่างๆ ซึ่งมีส่วนผสมที่ค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็มีกรรมวิธีที่ซับซ้อน ซึ่ง ครูบาอาจารย์นะครับในยุคเก่าที่จัดสร้างเนี่ยต้องมีความสามารถในการสำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุต่างๆ ซึ่ง ถ้าใครสำเร็จวิชา เล่นแร่แปรธาตุเนี่ยนะครับวัตถุมงคลที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดหรือว่าเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยจะมีพุทธคุณที่สูงมากนะครับ สามารถนั่งค้ำหนุนดวงชะตา แล้วก็ มีพุทธคุณในด้านเสริมดวงชะตา กันและแก้สิ่งไม่ดีต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ อันนี้เนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัดเนี่ยราคาจองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับ ราคาเท่าๆกันกับเนื้อนวะเลย ครับวงนี้เนี่ยหมายเลข 91 ซึ่ง บอกได้ตามตรงนะครับเนื้อเมฆพัดหรือเมฆสิทธิ์เนี่ย ช่วงหลังๆมานะครับ ไม่ค่อยมีครูบาอาจารย์จัดสร้างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการจัดสร้างเนี่ย จัดสร้างได้ยากนะครับอย่างเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยก็อย่างหลวงพ่อทับนะครับวัดอนง นะครับทำการจัดสร้างไว้ซึ่งวรรณะเนี่ยก็จะออกเป็นสีเขียวปีกแมลงทับซึ่งสนนราคาเนี่ยแพงมาก องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะ เนื้อนวโลหะเนี่ยสวยมากนะครับสำหรับ เหรียญหล่อจักรพรรดิ นะครับเพราะว่าจะมีลักษณะของ น้ำทองนะครับ อยู่ด้านใน วรรณะจะออกเหมือนส้มๆนะครับ ตัดกับสีดำนะดูมีมิติดูมีความเข้มขลังมาก ราคาจองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,600 นะครับตอนเปิดจองนะครับซึ่งถ้าเทียบราคากันระหว่างเหรียญธรรมดากับเหรียญหล่อนะเหรียญธรรมดาถ้าเป็นราคาจองของเนื้อนวะนะ จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 600 นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญหล่อเนี่ยพันกว่านะครับ ด้านหลังในพิเศษนะครับมีรอยจานของหลวงปู่ผมสังเกตดูเนื้อนวะ พระรุ่นนี้นะครับการจานในหลวงปู่จะ ขีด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 นะครับต้องสังเกตดูดีๆนะครับ เนื้อนวโลหะเนี่ยส่วนมากจะมีรอยจานของหลวงปู่ ดูมีความเข้มขลังมากนะครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับลักษณะก็จะคล้ายเนื้อเงิน ก็จะมีความสวย ไปอีกในรูปแบบหนึ่ง พระมีความหนามากนะครับ ใช้โลหะ ค่อนข้างเยอะมากๆ รายการต่อไปนะครับที่ผมนำมาให้ชมวันนี้เป็น สีผึ้ง นะครับสีผึ้งไพดำ เขาเรียกว่าสีผึ้งไพดำสิริจันโทนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นปั๊มเป็นยันเหนือดวง ด้านหน้าเนี่ยเป็นใบหน้าหลวงปู่ นะครับ ใบหน้าเนี่ยเหมือนแม่พิมพ์ของเหรียญบารมีสิริจันโทเลยนะครับซึ่งได้รับความนิยมจากลูกศิษย์มาก เรียกได้ว่า บูชาสีผึ้งนะครับแล้วก็ยังเหมือนกันกับได้บูชาเหรียญบารมีสิริจันโทของหลวงปู่เลย ตอกรันนัมเบอร์นะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยพิเศษ นะครับมีรอยจานของหลวงปู่ นะครับเป็นรอยจานคมๆสวยงามมากนะครับ อันนี้มีมา2ตลับ นะครับทุกตลับเนี่ยมีรันนัมเบอร์แล้วก็มีรอยจานของหลวงปู่ทั้ง2ตลับนะครับ ดูจำลายจานของหลวงปู่นะครับจะลายจานคมๆนะครับแล้วก็ผิวไหว นะครับดู มีความชำนาญในการจานนะครับนี่ ต้องศึกษารอยจานของหลวงปู่ดีๆนะครับเพราะว่าการจานของหลวงปู่นะครับถ้านานไปอาจจะมีลูก ศิษย์นะครับหรือว่าคนทำลอกเลียนแบบได้นะครับจะสามารถแยกได้ อาจารย์ยันหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นสีผึ้งไพดำ น่าใช้มากนะครับ ด้านในผมจะแกะให้ดูนะครับด้านในเนี่ยยังไม่มีการใช้เลยนะครับเป็น ของใหม่ๆเลย ค่อนข้างแกะยากนะครับเพราะว่าลื่น ค่อยๆแกะนะครับ ด้านในมีมวลสารต่างๆนะครับเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ ลงไว้ แน่นๆเลยนะครับตลับเต็มๆนะครับไม่มีการใช้ บางตลับนี่แกะออกนี่มีเป็นเม็ดยาเลื่อนยศหรือว่าเป็น เม็ดแตงเนื้อดวงเล็กเลยนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่บางตลับนะครับ รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยไม่ใช่ของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณ รุ่นเทพสถิตวัดสุทัศน์ นั่นเอง นะครับออกในปี 44 นะครับเป็น ท้าวเวสสุวรรณที่น่าใช้มากนะครับเพราะว่าขนาดเนี่ยกำลังพอดีเลยแล้วก็ดู นะครับรูปร่างแม่พิมพ์การออกแบบมีความเข้มขลังน่าเกรงขามมากนะครับ ปลุกเสก2วาระนะครับจัดสร้างในปี 44 ที่อุโบสถวัด สุทัศน์เทพวรารามซึ่งถ้าพูดถึงนะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามเนี่ยเป็นวัดสำคัญที่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลในรูปแบบของรูปหล่อเนี่ยมาอย่างช้านาน ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับหรือว่าเจ้าคุณศรีสน นะครับซึ่ง ถ้าพูดถึงท้าวเวสสุวรรณนะครับ ต้นตำรับเลยก็คือ ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์ซึ่ง ท่านเนี่ยจัดสร้างในปี ราวๆ2492นะครับเนื่องจากว่าครั้งนั้นน่ะ ท่านนะครับ ไปจัดสร้าง อุโบสถนะครับวัดศรีจอมทองซึ่งอยู่ในจังหวัดสระบุรีเป็นวัดแถวบ้านเกิดของท่านนะครับแล้วช่าง ที่ไปดำเนินการจัดสร้างช่างรับเหมานะครับ โดนผีหลอกนะครับเพราะวัดเนี่ยอยู่ในกลางป่าแล้วก็มีความเฮี้ยนมากนะครับจะไม่สามารถที่จะก่อสร้างอุโบสถต่อไปได้นะครับ พอท่านได้รับฟังปัญหานะครับท่านก็กลับมาวัดสุทัศน์แล้วก็ทำการหล่อ นะครับ ทำการหล่อท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานะครับมีราวๆ2พิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ฐานบัวแล้วก็ฐานผ้าทิพย์นะครับแล้วก็มี พิมพ์หน้าคนด้วยนะครับ แล้วก็นำไปแจก ช่างนะครับแล้วก็ คนที่ร่วมทำบุญที่วัดนะครับ แล้วก็สามารถป้องกัน ภูตผีปีศาจ ได้ดีมากๆนะครับแล้วปัญหาเรื่องผีมาหลอกคนงานก่อสร้างที่จัดสร้างที่ก่อสร้างอุโบสถเนี่ยก็หมดไปเลย นะครับ แถมท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะครับได้รับการปลูกเสกจากครูบาอาจารย์ในสายวัดสุทัศน์หลายท่านและก็เกจิ นะครับที่เรืองวิทยาคมหลายๆท่านนะครับที่เด่นๆเลยนะครับหลักๆเลยนี่ก็คือหลวงปู่หมุนทิตสีโลแห่งวัดบ้านจาน นะครับรุ่นนี้เนี่ยปลูกเสก2 วาระ นะครับ แถมยังได้รับการ อธิษฐานจิตปลูกเสกจากหลวงปู่หมุนด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่น่าใช้มากนะครับใต้ฐานเนี่ยมีต่อโค้ด นะครับ นี่4โค้ดนะครับ เป็นโค้ดนะแล้วก็มีอุณาโลม ต่อโค้ดทุกองค์นะครับการต่อโค้ดเนี่ยจะมีตั้งแต่4โค้ดถึง9โค้ดเลย ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าใช้มากนะครับว่ากันว่า วัตถุมงคลใน รูปแบบของรูปหล่อหรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะ ต้อง ต้นตำรับเนี่ยต้องเป็นของวัดสุวรรณ ผิดจุดนะครับเป็นของวัดสุทัศน์เทพวราราม เพราะว่ามี การผสมสูตรนะครับโลหะต่างๆที่ได้รับการสืบทอด มาซึ่งเป็นวิชาที่มีความเข้มขลังมากนับตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับแล้วก็เจ้าคุณศรีสนซึ่งถือว่าเป็นศิษย์เอกของสังฆราชแพรเลย สามารถใช้แทน ท้าวเวสสุวรรณของ เจ้าคุณศรีสนได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าใครนะครับที่อยากหาท้าวเวสสุวรรณที่ได้รับการปลุกเสก จากหลวงปู่หมุนทิตสีโลซึ่งท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับในพิธี จักรพรรดิ ตาธิราชนะครับซึ่งสนนราคาก็อยู่ หลักแสนนะครับ ไม่ได้นะครับก็ลอง ใช้วัตถุมงคลที่มีราคาไม่แพงแต่ มีพุทธคุณแล้วก็มีพิธีการปลุกเสกที่ดีอย่าง ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเทพสถิตนะครับที่ผมนำมาให้ชมนี้ได้ นะครับสามารถใช้แทนกันได้เลย ขนาดนี้กำลังพอเหมาะนะครับ ถ้าเทียบกันกับพระกิ่งชินบัญชรเศรษฐีนะครับ ขนาดเท่าๆกันเลยนะครับความสูงเท่าๆกันแล้ว ดูรูปแบบแม่พิมพ์ของเขานะครับ ดูมีความน่าเกรงขาม นะครับดูเข้มขลังมากๆนะครับ บริเวณด้านเกศนะครับจะมีเป็นทองเหลือง นะครับเขาเรียกว่าเกศทองเหลือง4โค้ด ครับ ดูโค้ดชัดๆนะครับ วันนี้มีมาแบ่ง2องค์นะครับอีกองค์นึงมีผู้ใหญ่ นะครับเช่าบูชาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นี่ขอจบคลิปด้วยวัตถุมงคลนะครับที่น่าใช้ นะครับไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่พระมหาศิลา นะครับหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านอื่น นะครับที่น่าใช้สนนราคายังไม่แพงนะครับ นี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ